อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เป็นประธานเปิดสถานที่พักแห่งใหม่ในอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์รองรับการท่องเที่ยวเชื่อมโยงอาเซียนค่ะ นายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เป็นประธานเปิดโฮเทลเดอลามู ซึ่งตั้งอยู่ใน อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ โดยโฮเทลลามูเป็นโรงแรมที่สร้างขึ้นด้วยความภาคภูมิใจในเมืองแห่งอารยธรรมขอมโบราณ ที่มีทั้งอุทยานประวัติศาสตร์ ปราสาทเขาพนมรุ้งและปราสาทเมืองต่ำที่สวยงาม และเป็นที่ภาคภูมิใจของชาวบุรีรัมย์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว มีสิ่งอำนวยความสะดวกตามมาตรฐาน โรงแรมระดับ 5 ดาว นายอภินันท์กล่าวว่าจังหวัดบุรีรัมย์เป็นเมืองที่มีความเจริญเติบโตหลายด้าน โดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยว เป็นหนึ่งใน 12 เมืองต้องห้ามพลาด ทำให้ต้องสร้างที่พักไว้สำหรับรองรับนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างชาติ และด้วยภารกิจกรมประชาสัมพันธ์ เป็นสื่อของรัฐที่ต้องสนับสนุนด้านประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดให้เป็นที่รู้จัก ขณะนี้จังหวัดบุรีรัมย์มีเส้นทางเชื่อมต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้าน และกำลังมีการยกระดับจุดผ่อนปรนช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวด ให้เป็นด่านชายแดนถาวร ส่งผลให้อำเภอประโคนชัยเป็นเมืองหน้าด่านที่นักท่องเที่ยวจะต้องสัญจรผ่านไปมาในเส้นทางภาคอีสานนำไปสู่ความมั่นคง ประชาชนมั่งคั่งอย่างยั่งยืน